จิตใจมนุษย์มันยิ่งใหญ่มหาศาลขนาดไหนคุณรู้ไหม จิตใจมนุษย์ยิ่งใหญ่จนหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้ พลังงานของจิตใจเรามันฉลาด มันมีพลังงาน มันมีพละกำลังมากกว่าคอมพิวเตอร์ทั้งโลกรวมกัน นี่คือหลักการวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์มากมาย ระบุว่าจิตใจมนุษย์เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ทั้งโลกรวมกันก็ยังเทียบไม่ได้ เขาหาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้กับความยิ่งใหญ่ของจิตมนุษย์ ดังนั้นจิตเราก็คือพลังงานนั่นเอง พลังงานที่อยู่ในจักรวาลนี้ พลังงานมีอยู่ทุกที่ ทั้งในตัวเรา ทั้งในสิ่งของ ทั้งในผู้คนคนอื่น ทั้งจักรวาลนี้คือพลังงานที่เป็นจิตใจของเรานั่นเอง และเรื่องนี้จะบอกว่าจิตใจของเรายิ่งใหญ่มหาศาล มีนักวิจัยเขาวิจัยเรื่องจิตใจว่าจิตใจเราจะมีพลังงานมากมายมหาศาลขนาดไหน เขาได้นำไข่ไก่ที่มันจะเพาะลูกออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ ลูกไก่ แล้วลูกเจี๊ยบเนี้ยสัญชาตญาณก็คือเมื่อมันออกจากไข่ แล้วสิ่งแรกที่มันเห็นที่สามารถเคลื่อนไหวได้ มันจะจินตนาการว่านั่นคือแม่ของมัน คือแม่ไก่ แล้วมันจะตามสิ่งนั้นตลอดเวลา แล้วนักวิจัยเขาสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อทดลอง หุ่นยนต์ตัวนี้เขาตั้งให้มันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติให้หมุนซ้าย 50% หมุนขวา 50% โดยอัตโนมัติของมัน มันจะหมุนซ้าย 50 ขวา 50 แล้วเขาเอาลูกไก่เนี้ยไปอยู่กับหุ่นยนต์ ประมาณ 1 อาทิตย์ เมื่อไข่มันฟักตัวออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ มันก็อยู่กับหุ่นยนต์ แล้วลูกเจี๊ยบตัวเนี้ยมันก็จะเดินตามหุ่นยนต์ไปทุกที่ หุ่นยนต์หมุนไปทางไหนมันก็เดิน มันคิดว่าหุ่นยนต์คือแม่ของมัน มันก็จะเดินไปทุกที่ตามที่หุ่นยนต์หมุนไป และผ่านไป 1 อาทิตย์ เขาเอาลูกเจี๊ยบตัวเนี้ยแยกออกมาใส่กล่องไว้ต่างหาก ซึ่งเป็นกล่องที่เป็นกระจกใสสามารถมองเห็นกันได้ ลูกเจี๊ยบสามารถมองเห็นหุ่นยนต์ และปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อเขาแยกลูกเจี๊ยบออกมาจากหุ่นยนต์ ลูกเจี๊ยบก็ร้องหาหุ่นยนต์ คืออยากจะไปหาแม่ ซึ่งมันคิดว่าหุ่นยนต์นั้นคือแม่ และเมื่อเขาแยกลูกเจี๊ยบออกมา คุณเชื่อไหม หุ่นยนต์จะหมุนทิศทางส่วนใหญ่มาหาแต่ทางลูกเจี๊ยบ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้ได้การตั้งโปรแกรม มันได้ตั้งโปรแกรมว่าต้องหมุน 50-50 แต่ขณะเดียวกันที่เขาได้แยกลูกเจี๊ยบออกมา หุ่นยนต์ไม่หมุน 50-50 อีกแล้ว หุ่นยนต์จะหมุนทิศทางจำนวน 80% มาหาลูกเจี๊ยบตัวนั้น และนี่คือความยิ่งใหญ่ของจิตใจ ลูกเจี๊ยบตัวนี้สามารถบังคับหุ่นยนต์นั้นได้ เพราะว่าคลื่นพลังงานของลูกเจี๊ยบและสสารที่สร้างเป็นหุ่นยนต์นั้น หุ่นยนต์นั้นก็คือพลังงานเหมือนกัน มันสร้างจากอะตอมหรือสสารที่เปลี่ยนเป็นพลังงานได้ และพลังงานของจิตใจลูกเจี๊ยบอันเล็กๆ สามารถบังคับหุ่นยนต์ให้หมุนมาหาตัวเองได้ นักวิจัยต่างตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงสรุปออกมาว่าจิตใจของ ลูกเจี๊ยบ จิตใจและจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้มันยิ่งใหญ่มหาศาล มันสามารถบังคับทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม้แต่จิตใจของลูกเจี๊ยบซึ่งอันเล็กนิดเดียวยังบังคับหุ่นยนต์ได้ แล้วจิตของมนุษย์เราที่ยิ่งใหญ่มหาศาล เราจะบังคับอะไรได้ในโลกนี้ แต่เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่เราไม่เคยรู้ถึงพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่เรามี ที่เราสามารถบังคับทำอะไรก็ได้ ที่เราสามารถดึงดูดอะไรก็ได้ ที่เราสามารถใช้ทำอะไรก็ได้ เรามีเครื่องมืออันยิ่งใหญ่มหาศาล แต่เราไม่รู้วิธีที่เราจะใช้เครื่องมือนั้น มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายไหม ถ้าคุณเกิดมาในชีวิตเนี้ยในหนึ่งชั่วชีวิตของคุณพร้อมขุมสมบัติมากมาย แต่คุณมองไม่เห็นขุมสมบัติของคุณ คุณไม่รู้วิธีเปิดใช้ขุมสมบัติของคุณ มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายจนบรรยายไม่ถูก เพราะฉะนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ของจิตใจ ลูกเจี๊ยบสามารถบังคับหุ่นยนต์ได้ แล้วจิตใจของคุณยิ่งใหญ่กว่าลูกเจี๊ยบไม่รู้กี่ล้านเท่า คุณจะสามารถบังคับอะไรได้ คุณจะสามารถดึงดูดอะไรได้ คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ จงพิจารณาดูว่าคุณยิ่งใหญ่ขนาดไหน เลิกทำตัวหดลีบ เลิกทำตัวเป็นคนขี้กลัว ขี้ระแวง ขี้สงสัย เลิกทำตัวเป็นคนตัวเล็กๆ เพราะคนตัวเล็กบนโลกเราเนี้ยมันมีเยอะมากเกินไปแล้ว เราจะต้อง หันมาให้ความสนใจกับความยิ่งใหญ่ของเรา เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สมกับที่เรามีจิตพลังงานอันยิ่งใหญ่ สมกับที่เรามี จิตจักรวาลอยู่ในตัวเรา จงยิ่งใหญ่ดังพลังงานที่อยู่ภายใน ดึงพลังงานอันยิ่งใหญ่ของเราออกมาใช้ปั้นแต่งชีวิตของเราในภพชาตินี้เถอะ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตจริงๆ มหัศจรรย์มากมายขนาดไหน